หอมมากเลยนะคะทุกคน หอมแตงไทยเริ่มสุกแล้ว นี่ค่ะ เขาเริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะ วันนี้สุมาพรพามากินแตงไทยสุกค่ะ นี่ค่ะ แตงไทยสุกนะคะ ดูเขียวนิดๆนะคะ เม็ดของเขานี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปทำพันธุ์ต่อนะคะ ทุกคน เพราะว่า สุกมากแล้วนะคะ อันนี้คือสุกมากแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่เละนะคะ ยังไม่เละนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ รสชาติเขาจะ เนื้อเขาแบบ หวานอ่อนๆ แต่ก็ไม่ถึงว่าจืดนะคะ แต่ก็หวาน หอมมากเลยนะคะ ทุกคน หอมแตงไทยเริ่มสุกแล้ว นี่ค่ะ เขาเริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะ พร้อมชิมเลยนะคะ ทุกคน แตงไทยสุก นะคะ หวานอยู่ค่ะ เนื้อของเขาจะ หนึบๆ ไม่เหมือนเมลอนนะคะ ไม่เหมือนแตงเมลอนนะคะ ทุกคน แต่ว่า นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ด ของเขานะคะ อันนี้คือสุกมากแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่เละนะคะ ยังไม่เละนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเอาเม็ดออก เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ ดูเนื้อของเขานะคะ เนื้อในของเขาจะเป็น ลูกอ่อนแล้วก็ลูกที่สุกนะคะ ลูกที่แบบว่า กำลังจะเริ่มแก่ค่ะ แถวภาษาชาวบ้านเขาจะเขียวนิดๆนะคะ เม็ดของเขานี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปทำพันธุ์ต่อนะคะ ทุกคน เพราะว่า ดูข้างในเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือสุกมากแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่เละนะคะ ยังไม่เละนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หน้านี้ช่วง แตงไทยที่เพาะไว้เริ่มออกเยอะนะคะ ทุกคน ก็จะ ได้กินทั้ง ลองดมดูนะคะ หอมไหม <laughs> นะคะ ทุกคน เดี๋ยว มากินด้วยกันค่ะ ขออนุญาตใช้มีดนะคะ ทุกคน หน้านี้ช่วง แตงไทยที่เพาะไว้เริ่มออกเยอะนะคะ ทุกคน ก็จะ ได้กินทั้ง ความหอมของเขาหอม ชวนกินเลยค่ะเพราะว่ากลิ่นธรรมชาติที่เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะกลิ่นของแตงไทยสุกเขียวนิดๆนะคะ เม็ดของเขานี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปทำพันธุ์ต่อนะคะทุกคนเพราะว่า หอมมากเลยนะคะทุกคน หอมแตงไทยเริ่มสุกแล้วนี่ค่ะเขาเริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะเขียวนิดๆนะคะ เม็ดของเขานี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปทำพันธุ์ต่อนะคะทุกคนเพราะว่า เนื้อของเขาจะ หนึบๆไม่เหมือนเมลอนนะคะไม่เหมือนแตงเมลอนนะคะทุกคนแต่ว่าผ่าแล้วนะคะ ข้างในเม็ดของเขานะคะ น่ากินไหมคะทุกคน นะคะแตงไทยสุกนะคะ ถ้าเป็นน้ำกะทิแตงไทย ก็จะอร่อยไป แบบนี้ นะคะ น่ารับประทานไหมคะทุกคน นี่ค่ะพอ หวานอยู่ค่ะหวาน รสชาติเขาจะ เนื้อเขาแบบ หวานอ่อนๆแต่ก็ไม่ถึงว่าจืดนะคะแต่ก็หวาน พร้อมชิมเลยนะคะทุกคนแตงไทยสุก นะคะ หวานอยู่ค่ะ อันนี้คือสุกมากแล้วนะคะทุกคนแต่ยังไม่เละนะคะยังไม่เละนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ย สุมาพร เขาสุกมากแล้วนะคะไม่มีน้ำกะทิ เลยผ่าอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ย สุมาพร เขาสุกมากแล้วนะคะไม่มีน้ำกะทิ เลยผ่า เนื้อของเขาจะ หนึบๆไม่เหมือนเมลอนนะคะไม่เหมือนแตงเมลอนนะคะทุกคนแต่ว่า นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ด ของเขานะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ ดูเนื้อของเขานะคะ เนื้อในของเขาจะเป็นเขียวนิดๆนะคะ เม็ดของเขานี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปทำพันธุ์ต่อนะคะทุกคนเพราะว่า วันนี้สุมาพรพามากินแตงไทยสุกค่ะ นี่ค่ะ แตงไทยสุกนะคะ ดูจะเรียกว่ากำลังห่ำๆเขาก็จะไปทำขนมแตงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แตงไทยสุกนะคะ เม็ดเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เราจะเก็บเอาไปพึ่งแดดไว้ค่ะ คลิปแตงไทยสุกนะคะทุกคน หอมมากเลยนะคะทุกคน หอมแตงไทยเริ่มสุกแล้ว นี่ค่ะ เขาเริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ น่ารับประทานไหมคะทุกคน นี่ค่ะพอหวานอยู่ค่ะหวานจะเรียกว่ากำลังห่ำๆเขาก็จะไปทำขนมแตงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แตงไทยสุกนะคะลูกอ่อนแล้วก็ลูกที่สุกนะคะ ลูกที่แบบว่ากำลังจะเริ่มแก่ค่ะ แถวภาษาชาวบ้านเขาจะนะคะไปทำพันธุ์ต่อนะคะ ไว้ปลูกรุ่นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแตงไทยสุก ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าจะเรียกว่ากำลังห่ำๆเขาก็จะไปทำขนมแตงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แตงไทยสุกนะคะ วันนี้สุมาพรพามากินแตงไทยสุกค่ะ นี่ค่ะ แตงไทยสุกนะคะ ดูนะคะเนื้อเขาจะออกเป็นสีส้มๆนิดๆชมพูหน่อยๆดูข้างในเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะดูข้างในเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะนะคะเนื้อเขาจะออกเป็นสีส้มๆนิดๆชมพูหน่อยๆ วันนี้สุมาพรพามากินแตงไทยสุกค่ะ นี่ค่ะ แตงไทยสุกนะคะ ดู หอมมากเลยนะคะทุกคน หอมแตงไทยเริ่มสุกแล้ว นี่ค่ะ เขาเริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ย สุมาพร เขาสุกมากแล้วนะคะ ไม่มีน้ำกะทิ เลยพา รสชาติเขาจะ เนื้อเขาแบบ หวานอ่อนๆ แต่ก็ไม่ถึงว่าจืดนะคะ แต่ก็หวาน ความหอมของเขาหอม ชวนกินเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นธรรมชาติที่เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ กลิ่นของแตงไทยสุก เนื้อของเขาจะ ไม่เหนียวมากนะคะ ไม่เหนียวมากหนึบไม่หนึบมากนะคะ แต่ก็ อร่อยค่ะ หน้านี้ช่วง